ในข้อที่10ครับเขาบอกว่าจากรูปที่กำหนดให้นะครับ มันเป็นจัตุรัส3รูปครับ ความยาวด้านเป็น3เป็น8เป็น10นะครับ3เซน8เซน10เซนโอเคใส่ไป เจ้ารูปเล็กนี้นะครับความยาวด้านเป็น3เซนนะครับ3เซนนะ เจ้ารูปนี้ เป็น8เซน เจ้ารูปนี้เป็น10เซน เขาให้เราหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงานะครับ โอเค วิธีการนะครับเด็กๆโจทย์แบบนี้ค่อนข้างตายตัวครับ ค่อนข้างตายตัวครับ ให้เด็กๆพยายามหา พวก สี่เหลี่ยมคางหมูมารวมๆกัน เอาสี่เหลี่ยมคางหมูมารวมๆกันแล้วหักออก ด้วยสามเหลี่ยมเพื่อให้เหลือแต่บริเวณที่แรงเงา นะครับแต่อย่างข้อนี้ นะครับ โดยมากนะเรามักจะใช้พวกสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วมารวมกันนะ แต่อย่างข้อนี้ครับ นี่ครับ ตรงที่ครูใช้มารวมกันนะครับ รูปแรกก็เป็นคางหมูครับ แต่รูปที่สองเนี่ยครูใช้เป็น แค่สามเหลี่ยมพอครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเด็กๆดูซิว่า เราติดขัดอะไรไหมที่จะหาพื้นที่สีน้ำตาลกับพื้นที่คางหมูสีน้ำตาลกับพื้นที่สามเหลี่ยมสีม่วง มีตรงไหนที่ติดขัด อะไรบ้างหรือเปล่า มาดูเจ้าสามเหลี่ยมสีม่วงก่อน มันก็คือครึ่งหนึ่งของจัตุรัส ที่มีความยาวด้านเป็น10ใช่ปะ งั้นเจ้าสามเหลี่ยมสีม่วงไม่ติดปัญหาแล้วโอเคไหมครับ ขณะที่ คางหมูสีน้ำตาล สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู เศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน นะมาดูเจ้า คางหมูนะ ด้านคู่ขนานด้านนี้ยาว3ด้านนี้ยาวเท่าไหร่
10ครับ
ก็คือเส้นนี้ก็ยาว10นั่นเองนะครับ เป็น2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงสูงคือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานครับ ไอ้สองเส้นนี้อยู่ห่างกันเท่าไหร่ อ๋อห่างกัน7เหรอ
11ครับ
ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน นะครับก็คือเจ้าเส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับมันอยู่ห่างกันแค่ไหนครับ นี่คือระยะที่มันอยู่ห่างกันป่ะ
ใช่ครับ11ครับ
ดูออกไหมครับ มันอยู่ห่างกัน11ครับ3บวก8เป็น11ครับนี่คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานครับ ดูออกยัง นะ เนี่ยครับตรงนี้มุมฉากใช่ไหมเนี่ย มุมยอดของจัตุรัสอะ ตรงนี้ก็มุมยอดของจัตุรัสก็มุมฉากใช่ไหมอะ มันคือระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนานคู่นี้ งั้นระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนะครับก็คือ3บวก8เป็น11สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ3บวก10นะครับ คูณสูงสูงหมายถึงระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน ว่าเส้นคู่ขนานนั้นอยู่ห่างกันแค่ไหน ก็อยู่ห่างกันเท่ากับ3บวก8คือ11ดังนั้น หาได้แน่ๆ เจ้าคางหมูนะครับที่ครู ลงเป็นเส้นสีน้ำตาลเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วหักออกครับ หักออกเพื่อให้เหลือแต่บริเวณที่แรงเงาสีเขียวๆนั้นเด็กๆจะต้องหักออก ด้วยตรงไหน ตอบครูก่อนต้องหักออกด้วยตรงนี้หรือไม่ตรงนี้ต้องหักออกหรือไม่ ต้องหักออกไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเพราะพื้นที่สีน้ำตาลกับสีม่วงที่เราเอาไปรวมกันไว้อะ มันไปรวมไอ้ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไปรวมไว้ไหม เปล่าเลยยังไม่ได้ไปยุ่งกับตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ นะแต่ว่าไอ้สีน้ำตาลกับสีม่วงนั้นน่ะ มันได้รวมพื้นที่ส่วนนี้เข้าไปด้วยครับอุ้ย สีน้ำตาลกับสีม่วงนะครับ มันได้รวมพื้นที่ส่วนนี้เข้าไปด้วย นี่ครับนี่คือส่วนที่ มันรวมเข้าไปด้วย ก็แปลว่าเราต้องหักด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมอันนี้ออกไปใช่ไหม ดูออกยัง ดูออกไหมครับ อ่ะงั้น ครูให้ตรงนี้เป็นสีส้มแล้วกันเนาะ โอ้มันกลืนเกินไป ลบด้วยพื้นที่กรอบพี่นะ โอเค ดูออกนะครับ แล้วก็บอกเลย พื้นที่แรงเงา ก็จะเท่ากับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู สีน้ำตาลนะครับ บวกกับ พื้นที่ สามเหลี่ยมมุมฉาก สีม่วงนะครับแล้วก็ไปลบด้วย พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากสีชมพู พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับใช้สูตร เศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง ตอนนี้ขอเขียนสูตรเจ้านี้ไว้ให้ก่อนเพราะเด็กอาจจะยังไม่คุ้นนัก บางคนยังไม่คุ้นนัก แต่สูตรสามเหลี่ยมไม่เขียนแล้วนะถือว่าทุกคนต้องรู้นะ ด้านคู่ขนานนะครับก็คือ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ3กับ10นะครับ ความสูงก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนะครับ3บวก8 ต่อไปนะครับ เศษ1/2คูณฐานคูณสูง เศษ1/2คูณ10คูณ10นะครับ รูปนี้เนาะ ฐานก็10สูงก็10ฐาน10สูง10ก็ไปลบ เศษ1/2เจ้ารูปนี้นะครับ รูปที่เราต้องหักออกนะครับฐานมันจะยาวเท่าไหร่เนี่ย
ยาว21ครับ
21แล้วนะครับดูออกไหมครับฐานยาว21แล้วความสูงก็คือ3เส้นนี้เป็นสูงของมันนะครับ21 3 63 63หารด้วย2ก็ 31.5 นะครับ งั้นคิดตรงนี้ก่อนเนาะ ก็กลายเป็น80ส่วน2บวกกับอีก50ก็เป็น40บวก50ก็ได้90 90ตารางเซนติเมตรนะครับ งงๆอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่
รูปที่ซับซ้อนซับซ้อนหน่อยอาจจะเป็นคางหมูรวมกันหลายๆชิ้นนะครับ นะแล้วก็ลบออกด้วยคางหมูบ้างสามเหลี่ยมบ้าง นะครับ